ขอ demo add-on แดงเปิดกรอบหน่อยครับพี่เอิงขอบคุณครับ
ยินดีครับได้เลยได้เลย ช่วงนี้ killer ตัวนี้ ช่วงนี้ อ๋อติด killer ตัวนี้สนุกนะโอเคได้ ต้องไล่เคลียร์พวก side object พวกนี้ครับไม่งั้นเซอร์มาจุกจะมีปัญหา เป็นภารกิจของเราเลยครับ แบบเสียเวลาเรามาก แล้วดูแผ่นไม้เยอะปะ เพียงแค่จงใจจะมาวางหลุมไว้ก่อนนะครับ เดินยัดเลยนะ หนึ่งแผ่นครับ
คิมิโนโตะ
อะไรอ่ะติดด้วยเหรอวะเนี่ยอย่างเงี้ยเดอะเนิร์ดบิงก็ต้องติดนะครับคิเมโอโตะขอบคุณ10 ดาวนะน้องฮิวโก้ ได้มา2แผ่นครับต้องให้ล้มแล้ว โอ้โหวิ่งขึ้นปล่อยเลยครับ เชื่อมาไม่ถูกเครื่องเสียฟรีเลยว่ะมีเครื่องบ้านเล็กก็ปั่นอยู่ ถามจริงเห็นปะเนี่ยเฮ้ย บนฮิวฟรีแล้วครับ ซ้ายมือมีแผ่นไม้ ไล่ออกจากแผ่นไม้ครับ ไม่ได้รูนแตกด้วย เอ้ยแล้วไอ้นั่นคือไปหารูนเจอเหรอ ดีนะเอียงหลบต้นไม้ ปั่นขนาดนี้เลยเหรอ นี่ขนาดมีล็อกเครื่องนะเนี่ย ซ้าย ข้างบน ไอเนี้ยแก่โทเทมเราครับ อีกกี่ใบอ่ะฮิวอ่ะ ข้างบนอีกแล้ว ข้างอุ้ยคนไม่เจ็บไปดึงเหรอ มึงปั่นเพลินแล้วมึงก็โผล่มานี่กูอย่างชอบเลยข้างบนจุกเด็กได้นะครับพี่ยังไม่ได้เคลียร์แผ่นไม้อ่ะก็ให้มันฮิวไปครับเดี๋ยวมันก็มีหมดแหละ ฮิวโคตรไวไม่มีประโยชน์เลยครับที่พยายามทำเมื่อกี้ ไอ้นี่กระเป๋าพยาบาลสีอะไรอะฮิวทั้งวันเลยอะ ควรไล่แล้วฮะบนเนี้ยไม่ไหวแล้วขึ้นมาทำไมนักหนาเนี่ย เมื่อกี้เจอเดวิดคิง ก็ดึงเร็วจริงๆเลยนะ ฮิวไวเหลือเกิน โดนลากออกแบบนี้ไม่ดีเลยครับ แล้วคุยหลุมไม่เป็นไรครับวางใหม่ได้ อย่าให้ลากออกเยอะแต่ไม่ได้แล้วครับลากออกแล้วมึงฮิวกี่ทีเนี่ย เอาหน่อยดิ มันฮิวกี่ทีวะน่ะ อ่ะกูเปลี่ยนใจอีกแล้วกูเปลี่ยนใจทั้งวัน ตะขอเดิมใต้ดินไม่เล่นนะ เราไม่ได้ไปคุมเครื่องเราต้องแขวนให้ระเบิดเรื่อยๆนะครับ หลุมโดนคุยไปเยอะมาก ฮิวอีกแล้วไอเด็ก เอาอะไรฮิวอ่ะ จะอะไรขนาดนั้นอาการฮิวมึงเนี่ยโอ้โห มองไม่เห็น จะฮิวอีกสักกี่ทีวะ ไม่มีมาดึงครับ ซ้ายมือ ไอคนปั่นก็ปั่นฟรีเฮ้ยฮิวอีก ดึงได้ด้วยนี่ต้องทำเจ็บอีกสักเท่าไหร่อะถึงจะพอเนี่ย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ฮิวดีชิปเป่งไป โอ้ฮิวอีกแล้ว เหลือหลุม เนี่ยครับเพลิดเพลินเลยฮิวเสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ย กี่รอบเนี่ย ฝากรอยเจ็บไว้ อีกสองคนไม่เจ็บอีกแล้วนะ ตีคนเยอะมากอ่ะ มันไปฮิวอีก ที่ไหนมันมีฮิวนักหนาวะบอกหน่อยดิมันหลายรอบหลายทีมากแล้ว ดูดิมันไม่กลัวเลยอ่ะมันไม่กลัวว่าจะเจ็บไหมเลยอ่ะมันแจกเจ็บได้เรื่อยๆเลยอ่ะ เฮ้ยหายเจ็บแล้ว หายอีกแล้ว แป๊บนึงไม่ไหวว่ะ เจ็บรอบที่800โอ้โหบูนไอ้ รู้แล้ว พวกมึงจะพอได้ยังทีละ มามึงจะพอได้ยัง ไม้ไปไวนะ พอได้ยัง พอได้ยัง มาไม่แขวนแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหลุมดึงโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไปอีกที ไม่ต้องทำแล้วบงบูนอ่ะไม่ต้องแล้ว กูไม่แขวนแล้วกว่าพุ่งจะแห้งอ่ะ มา ไม่ให้รู้ไปทำบูนอ่ะฮิวก่อนเหรอฮิวตรงไหนอีก มา ฮิวเก่ง ฮิวเก่ง ก็มาดิวะ บูเหรอ โกงนะเหรอเปิร์กอะ ฮิวไม่พักเลยใช่ไหม โก้มาดิ แต่ดุจริงเดโมอะ ไป จริงฆ่าได้นานแล้วแหละแต่ว่าเพียงแบบมัน แบบแม่งเอ้ยเขาอยากว่ามันแบบมันหัวร้อนอะมันอยากจะแบบเอาคืนอะให้สะสมอะให้สะใจอะเข้าใจไหมทุกคนเพียงว่าไม่ใช่แค่พี่เอิงที่สะใจหรอกคนดูก็น่าจะสะใจนะครับอันนี้เน้นสะใจล้วนๆสะใจไหมล่ะน้องพีคุ้มไหมล่ะคุ้มไหมเล่าคุ้มไหมเล่า